ณ ห้องรับแขกของคฤหาสน์ตระกูลวัชรเมธากุล บรรยากาศที่เงียบสงัด มีเพียงเสียงนาฬิกาโบราณที่แขวนอยู่บนผนัง ดังติ๊กตอกติ๊กตอกก้องไปทั่ว ภายในห้องถูกตกแต่งอย่างหรูหรา โซฟาหนังแท้สีเข้มตั้งเรียงเป็นระเบียบ โต๊ะกลางวางแจกันดอกลิลลี่สีขาวสะอาดที่เพิ่งเปลี่ยนใหม่ ส่งกลิ่นหอมละมุนลอยคลุ้ง แต่กลับไม่ได้ทำให้ความตึงเครียดในห้องเบาลงเลย คิมหันนั่งลงตรงกลาง ตรงข้ามกับบิดามารดา แววตาคมเข้มที่เคยมั่นใจนักหนาตอนที่อยู่บริษัท แต่ตอนนี้กลับดูเต็มไปด้วยความกังวล แม่ได้ข่าวร่ำลือหนาหูที่บริษัท และคิดว่าแม่หนูคนนั้นไม่เหมาะกับตระกูลของเรา คุณหญิงรัชนีผู้เป็นมารดาเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเฉียบขาดเยือกเย็นเหมือนเคย ริมฝีปากที่ทาลิปสติกสีแดงเข้ม เม้มแน่น บ่งบอกถึงความเผด็จการ แน่วแน่ ที่คุณหญิงยึดถือปฏิบัติเป็นกิจวัตรมานานแสนนาน คุณอำนวย บิดาของคุณคิมหันต์นั่งไขว่ห้างอยู่ข้างๆ พลางถอนหายใจยาว พ่อเองก็คิดเช่นเดียวกัน สถานะและฐานะของเขาต่างจากเราเกินไป เธอเป็นคนเก่งก็จริง แต่พ่ออยากให้ลูกมองการไกลกว่านี้ ไหนจะหน้าตาทางสังคมของเราอีกล่ะ คิมหันเงยหน้ามองบิดามารดาสลับกัน ดวงตาแฝงความดื้อรั้นอยู่ในที แต่ก็ไม่ขาดความเคารพนบนอบที่มีต่อบิดามารดาเสมอมา ผมรู้ครับว่าพิมพ์ดาวไม่ได้มาจากตระกูลใหญ่โตอะไร แต่สิ่งที่เธอมีคือความจริงใจและความสามารถ เธอทำงานที่บริษัทได้อย่างมีฝีมือ ได้อย่างมืออาชีพ ผมมั่นใจว่าเธอจะยืนเคียงข้างผม และช่วยนำพาธุรกิจของเราให้เจริญเติบโต และเธอไม่ได้หวังผลประโยชน์ใดๆอย่างที่ใครๆกังวล แต่ในสังคมไม่ใช่ทุกคนจะมองแค่ความสามารถหรอกลูก มารดาแทรกขึ้นทันที ลูกชายคนเดียวของตระกูลวัชระเมธากุล จะไปคบหากับพนักงานธรรมดาธรรมดาได้ยังไงกัน คิมหันกัดฟันแน่น เขาไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรที่จะเปลี่ยนใจครอบครัวได้ แต่เขาก็ไม่คิดจะถอย เพราะเขารู้ดีว่านี่คือชีวิตทั้งชีวิตที่เขาจะต้องตัดสินใจเลือกทางเดินของตัวเอง ที่เขามั่นใจว่าเขาเลือกไม่ผิดเส้นทางแน่ แม่ครับ ความสุขของผมไม่ได้ขึ้นอยู่กับนามสกุลหรือชื่อเสียงเงินทอง แต่ขึ้นอยู่กับคนที่อยู่ข้างๆผมต่างหาก คุณหญิงรัชนีหันไปสบตาสามี แววตาของทั้งคู่เต็มไปด้วยความไม่พอใจ แต่ก็เลือกที่จะเงียบไปชั่วครู่ ก่อนที่บิดาของเขาจะพูดช้าๆ ด้วยน้ำเสียงเข้มๆ พ่อกับแม่ตั้งใจจะให้ลูกหมั้นกับคุณพริ้มเพรา ลูกสาวนักการเมืองใหญ่ เธอเรียนจบเมืองนอก มีหน้ามีตา มีการศึกษาและตระกูลที่คู่ควรกับเรา การแต่งงานครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของความรัก แต่มันคือการสร้างพันธมิตรทางธุรกิจ คิมหันใจหายวูบทันที เขาเคยได้ยินมารดาเอ่ยอยู่เนืองๆว่าจะให้เขาหมั้นกับผู้หญิงที่ชื่อพริ้มเพรา ลูกสาวนักการเมืองชื่อดัง ซึ่งเขาพยายามบ่ายเบี่ยง และไม่ยอมรับรู้มาหลายครั้งหลายหนแล้ว ไม่คิดเลยว่าวันนี้มันจะมาถึง วันที่คุณแม่จะบังคับคลุมถุงชนกับเขาแบบนี้จริงๆ แล้วความรู้สึกของผมล่ะครับ เขาถามกลับเสียงเข้ม ถ้าการแต่งงานมันคือการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ แล้วหัวใจของผมล่ะ มันยังมีความหมายกับครอบครัวไหม ผมคือตัวอะไรกันแน่ครับคุณพ่อคุณแม่ ความเงียบปกคลุมทั้งห้องรับแขกสุดหรูอีกครั้ง บรรยากาศช่างอึดอัด กดดันจนแทบหายใจไม่ออก ค่ำวันเดียวกันนั้น ที่ห้องเล็กๆของคอนโดใจกลางเมือง พิมพ์ดาวอาการดีขึ้นมากแล้ว เธอกำลังง่วนอยู่กับการจัดเอกสารงานต่างๆที่คั่งค้าง เธอสวมเสื้อยืดสีขาวกับกางเกงผ้าสบายๆ รวบผมหลวมๆไว้ด้านหลัง ด้วยโบว์ผูกผมลายดอกไม้สีชมพูสดใส และในขณะที่เธอกำลังจดจ่ออยู่กับการอ่านสัญญาโฆษณาที่ต้องส่งให้ลูกค้าตรวจในวันรุ่งขึ้น เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เมื่อเห็นชื่อที่ปรากฏบนหน้าจอ เธอก็ยิ้มแก้มปริและกดรับสาย สวัสดีค่ะคุณคิมหัน มีอะไรให้รับใช้คะ พิมพ์ ผมอยากคุยกับคุณ น้ำเสียงของเขาแหบพร่า ฟังดูเหนื่อยล้าและเต็มไปด้วยความเครียดความกดดัน พิมพ์ดาวชะงัก รับรู้ได้ว่ามีบางสิ่งที่ไม่ปกติกับเขาแน่นอน เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ คุณแม่ผม เขาอยากให้ผมแต่งงานกับผู้หญิงที่ผมไม่ได้รัก มือที่ถือปากกาของพิมพ์ดาวสั่นเล็กน้อย ดวงตาที่เคยมั่นคงกลับสั่นไหว เธอเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะเอ่ยออกมาช้าๆ ฉันเข้าใจค่ะคุณคิม และฉันก็รู้อยู่แล้วว่าสักวันมันอาจจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น พิมพ์ อย่าพูดแบบนั้น แต่ผมมั่นใจว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ผมรู้หัวใจตัวเองดี น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด พิมพ์ดาวกัดริมฝีปากแน่น พยายามกลั้นน้ำตาเอาไว้ เธอนั่งนิ่งอยู่นาน แววตาเต็มไปด้วยความสับสนและหวาดหวั่น พิมพ์ คุณฟังผมอยู่หรือเปล่า เขาถามเมื่อเห็นเธอเงียบไปนาน ค่ะค่ะฟังอยู่ค่ะ ผมรู้แล้วว่าผมควรจะทำยังไง ผมสัญญากับตัวเองแล้วว่า ไม่ว่าจะมีอุปสรรคแค่ไหน ผมจะปกป้องหัวใจตัวเองและคนที่ผมรัก เสียงของเขาแจ่มใสขึ้นแล้ว ฟังดูแน่วแน่จนทำให้หัวใจของเธอสั่นสะท้าน แต่ลึกลงไปในใจ พิมพ์รู้ดีว่าเขานั้นสูงส่งเกินไปที่ผู้หญิงธรรมดาอย่างเธอจะเอื้อมไขว่คว้า และเธอเองก็ยังไม่มั่นใจว่าคนที่เขารักคือเธอหรือเปล่าอีกด้วย เพราะที่ผ่านมาเธออาจจะคิดไปเองแค่ฝ่ายเดียวก็ได้